ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Tzarbikeshop วันนี้นะครับผมจะมารีวิวท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับผมตัวนี้เป็นท้ายสั้นยึดป้ายทะเบียนนะก็มาติดตั้งให้ดูกับตัว YZF-R สิบห้า นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นแม่เหล็กที่แบบออกมาให้สามารถติดตั้งได้กับรถเกือบทุกรุ่นเลยนะครับทุกคนก็ตัวนี้ยังในชุดนะครับผมจะมีขาไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ตัวท้ายยึดป้ายทะเบียนนะแล้วก็ไฟสองป้ายแถมให้ด้วยนะครับผมก็เอาไปพร้อมใช้งานเลยแล้วก็ตัวนี้ยังสามารถพับเก็บได้ตลอดเวลาเลยนะครับทุกคนก็เป็นงานแม่เหล็กนะครับผมก็เวลาเราพับนะครับก็ ตบเข้ามาแบบนี้นะครับผมท้ายก็จะพับเข้าไปในแนบซุ้ม ติดกับตัวรถเลยนะครับทุกคนหรือว่าเวลาเราจะกางออกก็กางออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็งานโดยรวมออกแบบมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่มองหาท้ายสั้นใหม่ๆอยู่นะครับผมทางร้านอยากจะแนะนำท้ายสั้นยึดป้ายทะเบียนจากแบรนด์โรนิงไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ทางร้านขอจบการรีวิวท้ายสั้นยึดป้ายทะเบียนกับรถ อาร์ สิบห้า ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ